ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคครับผมมีกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคนอย่างแรกครับผมไป top up นะครับนี่ครับผมก็เติมครบรับคมมีดเพลิงนะทุกคนก็เป็นอ่าเป็นมีดนะฮะนี่เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองอ่ะทุกคนก็จะได้มีดเพลิงไปนะดูดิโคตรเท่คล้ายๆคาตานะดาบไฟเลยอันนี้ก็เป็นแบบมีดไฟนะครับนี่มีดไฟครับผม อ่ะเติมแค่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นครับผมหรือเติมแค่สามสิบเจ็ดบาทนะทุกคนถ้าเติมในนี้นะก็สามสิบเจ็ดบาทก็ได้เป็นหนึ่งร้อยเพชรก็จะได้รับไปเลยนะครับนะโอเคครับผมถัดไปอ่ะนี่ครับผม ทรงยางแบดไม่แคทนะครับเป็นยังไงชุดโคตรเท่ดูดิทรงอย่างแบดแต่ไม่แคทนะครับโอเคครับผมมาดูกันนะฮะก็เอ่อหนึ่งพิมพ์เขียวเอ้ยหนึ่งลูกเอ่อหนึ่งโทเค็นอ่ะเขาเรียกว่าโทเค็นหนึ่งโทเค็นนะครับก็จะได้หินแปลงร่างนะทุกคนสองโทเค็นนะครับได้อันนี้ไปเลยนะทุกคน เป็นเอ่อแม็กซิบนะทุกคนก็ damage บวกสองครับผมความเร็ว reload ลบหนึ่งแม็กบวกหนึ่งนะทุกคนก็เป็นปืนชาร์จนะครับระยะกลางระยะเอ่อระยะกลางกับระยะประชิดนี่พอได้อยู่นะครับแต่ระยะไกลไม่ได้นะสำหรับปืนนี้นะครับก็เออ skin นี้ก็โอเคถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ปืนปืนชาร์จนะทุกคนปืนชาร์จแล้วก็ damage มันเอ่อน้อยนะทุกคนแต่เราเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะดีนะครับแล้วก็เพิ่มเพิ่ม mag ด้วยเพิ่ม damage กับ mag ไปเนี่ยก็โอเคถือว่าโอเคเลยนะครับนะ สำหรับปืนชาร์จนี้ไปแล้วก็สามโทเค็นครับผมก็รับอันนี้ไปเลยนะครับนี่ครับผม ลายโคตรเท่เป็นลายแบบลายคาบุกินะทุกคนเห็นไหมใช่ปะคาบุกิอ่ะใช่ครับผมคาบุกินะครับเสื้อโอเคกางเกงรองเท้าก็เอาแบบครบเซตดีกว่าทุกคนใส่แบบครบเซตน่าจะเท่นะครับทรงผมก็โอ้ยพอได้อยู่นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหมดกันกี่เพชรนะทุกคนถ้าได้ของซ้ำเราก็เอาไปแลกแล้วหมุนใหม่ได้ด้วยนะ อันนี้คือของรางวัลนะทุกคนนี่แล้วก็มีชุดอันนี้ด้วยนะครับนี่ชุดที่แบบเขาชอบเล่นไฮไลท์กันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับผมมีอยู่หนึ่งหมื่นเอ้ยสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกเพชรนะทุกคนเดี๋ยวขอจดไว้ก่อน อ่ะผมก็ขอจดไว้ก่อนเออสองหมื่นเออสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกเพชรนะครับอ่าเรียบร้อยจดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหมดกันกี่เพชรและคนดูหมดกันกี่เพชรมาบอกผมด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาหมุนกันนะครับหนึ่งครั้งสิบเก้าเพชรครับผมสิบครั้งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรหมุนทีละเออสิบครั้งดีกว่าครับผมคุ้มกว่าเยอะ ไปหมุนเลยครับผมหมุนไปเลยอุ้ยดูดิครั้งแรกก็ออกครับผมแบบนี้ตลอดครั้งแรกก็ออกแบบนี้ตลอดผมก็งงเหมือนกันนะคือแบบหมุนครั้งแรกก็ออกครั้งสองก็ออกแล้วพอไอ เอ่ออันที่สามเนี่ยออกยากเหลือเกินนะผมก็งงเหมือนกันว่าแบบ ทำไม ดูดิทุกคนออกง่ายเกินไปไหมอ่ะแต่หลังหลังจากเนี้ยทุกคนหลังจากนี้ประมาณอีกห้าทีสิบนาทีสิบทีอ่ะคือแบบยาวๆไปเลยคอยดูนะคอยดูนะทุกคนแต่ถ้าแบบอีกครั้งหนึ่งแล้วได้ก็คือคุ้ม เนี่ยเห็นปะทุกคนมันจะมาประมาณนี้เลยนี่แบบนี้เลยเป็นไง ที่ผมพูดไม่เคยผิด เอ้ยมา อะไรมาโอ้รองเท้ามานะครับอือหือโอเคอันนี้เราก็มีอยู่เจ็ดเก้านะทุกคนเราก็เลือกไปหมดเลยอย่างเร็วเลยแล้วก็หมุนยี่สิบหกครั้งครับผมจัดไปจัดไหม โอเคผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะอันนี้ก็น่าจะเอ่อเอาเข้าห้องแต่งตัวให้หมดเลยเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่อยากได้ละไปห้องแต่งตัวผมเรียบร้อย อ้าว ไปไม่หมดเหรอไปอีกดิอ่ะเรียบร้อย เอ้าเมื่อกี้ผมไปห้องแต่งตัวไม่ใช่เหรอหรือว่าผม ผมเอ่อแลกอ่ะจ้างมันเถอะนะนี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับเอ่อลูกแก้วนะทุกคนแล้วก็แม็กซ์ครับผมนี่เรียบร้อยผมก็ใช้เลยไหมนี่อุ้ยทองด้วยเหรอเฮ้ยเป็นกรอบทองด้วยนะทุกคนน่าจะดีนะครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะฮ่าฮ่าแล้วก็ชุดผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงนี่โคตรเท่โอ้โหเป็นไงเป็นไงของมันต้องมีบอกเลยว่าของมันต้องมีนะครับทุกคน เราจะเอามาลบกันนะว่าผมเหลืออยู่เอ่อสองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสี่เพชรครับผมเท่ากับผมหมดกิจกรรมนี้ไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง เพชรเท่านั้นเองทุกคนทรงอย่างแบดไม่เกลือนะครับนี่ไงทรงอย่างแบดไม่เกลือนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรกับชุดแล้วก็กินปืนแล้วก็ลูกแก้วนะครับถือว่าคุ้มเลยนะทุกคนแล้วก็เออลูกแก้วเนี่ยผมเอาไปแลกกับอันนี้ด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนทุกคนนี่ครับผม อันนี้ที่ผมมีไว้นะลูกแก้วดูดิลูกแก้วห้าอันพอดีเลยครับผมและอันนี้ก็อันนี้มีแล้วนะแล้วก็อันนี้ก็แลกไปเลยครับผมนี่เรียบร้อย มีแบบสองกระบอกเลย <laughs> อันนี้ก็แบบสองกระบอกไปเลยแล้วก็อันนี้ก็ คือพิมพ์เขียวโคตรเยอะทุกคนสิบสองอันนะแต่ไม่เป็นไรเอาไว้แลกเอ่ออันหน้าแล้วกันนะอ่าตู้ยูโวนั่นก็อีกเอ่อสิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับเราจะได้มาสุ่มโชว์กันอีกนะว่ามีอะไรกันเข้ามานะครับ แล้วก็นี่ครับผมระฆังดังเพราะคนตีให้โลกรู้ว่าเราปังเฮ้ยเก้าสิบเก้าเพชรครับผมรับท่าทางการันตีก็คือเก้าสิบเก้าเพชรนะรับท่านี้เลยครับผมนี่ นี่รับท่านี้เลยการันตีแน่นอนแล้วก็ห้าร้อยอ่าห้าคือห้าห้าห้าเพชรนะทุกคนห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรก็ได้ชัวร์ครับผมก็คือถ้าเหมาตู้ก็คือได้ได้ท่านี้ไปครับผมเอาผมยังไม่ได้โหลดเหรอ โอเคเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะทุกคน นี่เป็นไง ระฆังตีไอ้ระฆังดังเพราะคนตี อะไรครับเนี่ยนี่ถ้าแบบตีไปแล้วเดินไปได้นี่โคตรเท่เลยนะแบบตีไปแล้วแบบกดเดินไปอ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ออ่ะโอเคครับผมก็เลือกกันที่เราไม่อยากได้เอาแล้วก็ตีไม่หยุดเลยอ่ะแล้วก็ตีตีตีไม่พักเลยฮัลโหลโอเคครับผมเลือกกันที่เราไม่อยากได้นะนี่กับอันนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเหลือเอาอันนี้อันนี้แล้วกัน สิบเพชรครับผมครั้งแรกนะแต่ก็คือเหมาตู้ก็คือห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นนะทุกคนอันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วน่าจะแบบไม่ต้องแบบอันนี้เพชรไว้นะ เฮ้ย ผมว่าผมน่าจะได้เหมาตู้ผมไปไวเลยดีกว่าไปไวเลยดีกว่ายังไงก็รู้ว่าได้เหมาตู้คนเราอะดวงมันอยู่แล้วอะจริงๆนะเอาจริงๆนะมันอยู่แล้วอะใช่ใช่ปะใครๆก็รู้ผมก็รู้นี่ไงโถตีไม่พักเลยครับผม โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเอาไปใช้โชว์นะอือตีไม่พักเลยอ่ะกิจกรรมสองกิจกรรมผมผมหมดไปเกือบเกือบสองพันเพชรนะครับเกือบเกือบนะเกือบเกือบก็อีกประมาณอีกไม่กี่เพชรก็ครบ สองพัน ประมาณนั้นนะทุกคนใครที่อยากได้อันไหนก็เข้ามาจัดกันนะทุกคนก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน